การปลูกพืชให้เจริญงอกงามและได้ผลดี หัวใจสำคัญประการหนึ่ง คือการเตรียมสภาพดินให้พร้อม ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ เพื่อพืชจะได้ดูดซับธาตุอาหารไปใช้ได้อย่างเต็มที่ ขั้นตอนของการเตรียมดิน จึงเป็นขั้นตอนสำคัญที่ต้องเรียนรู้ศึกษา ยิ่งในช่วงสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลให้คนหันมาใส่ใจสุขภาพ ปลูกผักกินเอง ส่งผลให้ดินปลูกกลายมาเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่เป็นที่ต้องการของตลาดเพิ่มมากขึ้น สำนักงานเกษตรจังหวัดชลบุรีภายใต้กรมส่งเสริมการเกษตร ได้ส่งเสริมและสนับสนุนทั้งในด้านองค์ความรู้และงบประมาณ ในการผสมดินปลูก พัฒนาตลอดโซ่อุปทาน ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ เพื่อยกระดับเกษตรกร สู่ผู้ประกอบการธุรกิจเกษตร สร้างอาชีพ และรายได้ให้กับเกษตรกรในชุมชน ดังเช่นวิสาหกิจชุมชนเกษตรนาป่าพัฒนา ตำบลนาป่า อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นกลุ่มเกษตรกรที่เล็งเห็นความสำคัญของดินปลูก อันปัจจัยพื้นฐานที่จะนำไปสู่ผลผลิตพืชผักที่ดีมีคุณภาพ โดยเกษตรกรได้รวมกลุ่มผลิตดินปลูกชีวภาพ บรรจุถุงจำหน่าย ภายใต้แบรนด์ ดินเกษตรชุมชนนาป่า
การรวมกลุ่มของเราเนี้ยจะคือว่าคนเราอยู่กับว่าเราต้อง มีอาหารเนาะคืออาหารเป็นหลักสำคัญทีนี้การที่เราจะมีอาหารนะจ๊ะเราจะเริ่มจากไหนถ้าเราเราต้องเริ่มจากดินทีนี้คือใช้คำนี้จะว่าเริ่มจากดินทีนี้ถ้าดินที่เราเหยียบอยู่ไม่ดีอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงอะไรก็จะไม่งามละทีนี้ก็เลยมีความคิดว่าถ้าเราทำตัวนี้ขึ้นมาได้เราก็จะโอเคตรงนี้ก็เลยได้มีการรวมกลุ่มเพราะว่านาป่านี้จะมีจุดดีอยู่อย่างหนึ่งคือว่าเราจะมีที่ว่าเทศบาลเขาสนับสนุนและตั้งเป็นศูนย์สบกตคือเป็นศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตรประจำตำบลอยู่
สำหรับส่วนประกอบของดินปลูกที่นี่ จะเน้นการใช้วัตถุดิบอินทรีย์ชีวภาพของเครือข่ายสมาชิกในชุมชนเป็นหลัก ส่วนผสมของดินปลูกของที่นี่ประกอบด้วย ดิน เปลือกมันสำปะหลังอบแห้ง เปลือกมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าว มูลวัว มูลไก่ ก้อนเชื้อเห็ดเก่า แกลบดำ รำหยาบ โดโลไมต์ ไตรโคเดอร์มา และน้ำหมักอินทรีย์ชีวภาพ สำหรับอัตราส่วนในการผสมดินปลูกชีวภาพ คือดินหนึ่งส่วนและส่วนประกอบอื่นๆอีกครึ่งส่วน อย่างเช่น ดินหนึ่งกะละมัง ส่วนประกอบอื่นๆก็ใส่อย่างละครึ่งกะละมัง ข้อควรระวังคือ ถ้าใส่ส่วนประกอบในจำนวนที่มากเกินไป เมื่อนำไปเพาะปลูกจะเป็นพิษต่อพืชได้ จากนั้นรดด้วยน้ำหมักอินทรีย์ชีวภาพให้ชุ่ม คลุกเคล้าให้เข้ากัน โดยใช้ระยะเวลาในการหมักดินไม่ต่ำกว่า สิบห้า วัน ซึ่งในระยะเวลา สิบห้า วัน ก็จะต้องมีการกลับกองหนึ่งครั้ง เพียงเท่านี้ก็จะได้ดินปลูกชีวภาพที่พร้อมสำหรับนำไปเพาะปลูก
อ๋อดินของนาป่านี่คือเป็นพูดว่าดินที่มีชีวิตเนาะ คือปลูกแล้วไม่ตายอ่ะคือดินเราจะร่วนซุยตลอดก็คิดว่าเพื่อปากเพื่อท้องเนาะ เพราะถ้าว่า ท้องเรา อิ่มคนอื่นก็อิ่มกับเราถ้าพี่อิ่มแล้วพี่ก็เผื่อแผ่คนอื่นเราก็ต้องแบ่งปันกันไปจ้ะก็เลยคิดว่าถ้าว่าเกษตรจะยั่งยืนได้อะจ้ะก็ตรงตรงประมาณนี้ตามคำที่ว่าเหมือนพระเจ้าอยู่หัวเคยดำริเนาะ
นอกจากดินปลูกที่ถือเป็นสินค้าหลักของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ พืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้รายรอบบ้าน ถือเป็นอีกแหล่งรายได้ให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี ทั้งยังเป็นจุดเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจ เป็นแหล่งศึกษาดูงานอีกด้วย จึงอาจกล่าวได้ว่า ดินเกษตรชุมชนนาป่า เป็นจุดเริ่มต้นของการผลิตอาหารที่มีคุณค่า พืชผลจะดีต้องเริ่มมาจากดินที่ดี ทั้งยังเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร อันจะนำมาซึ่งการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก และความยั่งยืนของชุมชนต่อไป